พามาชมวิดีโอไฮไลท์ งานบุญกฐิน ที่วัดบ้านไร่เอราวัณ
เออ อันทำงานโอ้ยออกจากกำนันไปเฮ็ดงานหลายแล้วหุ่นดีเนาะ เอาถวายปัจจัยเลยพ่อจะได้พาเขาจะได้มาหอด อายก พระสงฆ์ครูบาเข้ามา อ่า <laughs> บ่ เออนะมันธรรมดานะ ว่าเออ อันนั้น คือ พระสงฆ์ครูบาเฮา ให้พรในเบื้องต้นแล้วก็ญาติโยมก็จะได้ทำญาติโยมก็จะได้กินข้าวนำหรือรอกับข้าวอยู่นี่ก็เห็นว่ามีรถแห่มาถ่าอยู่ <laughs> เออ ก็เพิ่นว่าแห่อ้อมบ้านก่อนว่าซั่นหลวงพ่อว่าซั่น ว่าแต่สิแห่อ้อมแต่ศาลาอย่างเดียวเนาะมันธรรมดานะ โอ้ยานก็ยานโพดเนาะ เออขนาดอยู่ในป่าปานนั้นก็ยานยานเสียงรบกวนเขาอยู่เลยแม่น เออ บอกว่าถามเจ้าวาดมันว่าเอ้า บ่มีเครื่องเสียงมันก็จะบ่เห็นเปิดเพลงเปิดหยังว่าซั่น เออ ขณะอยู่วัดก็ยังเปิดอยู่เปิดธรรมะเปิดเพลงธรรมะเปิดหมอลำธรรมะก็เปิดไปเป็นหยังเนาะ เออ เอาว่า บ่ให้เกินก็คือเคยเกินเติมเกินความเป็นแจกอย่างแห่กฐินเฮาก็ไปยังบ่เกินบ่เกินเคย ถือขวดเหล้าถ่ายรูปลงเฟซลงไลน์ก็บ่ถือบ่ต้องถือฟ้อนงามๆเป็นแถวงามๆเขาเห็นเขาก็สิสาธุนำ เออ อันนี้คือความเหมาะสมจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นจังซั่นแต่ว่าบ้านเฮามันก็คือเกินเลยเนาะ เป็นฟ้อนในแต่ละอันอันอันแห่กฐินก็เซ่อเสมอเพิ่นบ่ได้ว่านะ เออเพิ่นอยากโซ่อยากหยังแต่ว่ามันออกไปสู่สายตาประเทศสู่สายตาโลกเขาก็เบิ่งบ่งามเขาก็บอกว่าเฮาบ่บ่เหมาะส ในงานบุญ ในงานบุญเพราะว่าเฮาก็เป็นชาวพุทธนะเฮาก็มีศีลมีธรรมมีศีลแล้วมีศีลรักษาแล้วก็ต้องมีธรรมนำปฏิบัติคือกันเลย ฉะนั้นเขาจึงบอกว่างานนี่ยังเรียกว่างาน ทั้งหลายเจริญพร
พระครูปริยัติวัชรโสภณ
โอ้ผมก็จะคุณเอาโตโมใหญ่เอาให้ถวายอาจารย์หน่อย
เจ้าคณะอำเภอน้ำเกลี้ยง
ไปทางผีน้ำที่หลัง
กำลังให้โอวาทธรรม
ไปทางตบโมน้ำไปเป็นไปทางทางผีน้ำ
แก่ ญาติธรรมผู้มาร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้
ดอกไม้งามเนาะ นั่นบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของปีนี้ฝนก็ดี
ขออนุโมทนาสาธุ กับญาติธรรม
นะฝน
ผู้มาร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้ด้วยครับ
ฝนวันนี้ยังบ่ทันเศร้าอยู่ อ่อนซ่อนคนตากเข่า
สาธุสาธุสาธุ
อ่อนซ่อน เวนัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีที ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุน ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง